สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ช่อง Funny นะครับ โอ้ก็ไม่ได้ทำกันนานสำหรับพูดคุยเกมฟุตบอลนะ ก็วันนี้ แน่นอนนะครับ มาพูดคุยกันหลังเกมนะครับ สดๆร้อนๆเลยตอนนี้เพิ่งจบไปนะครับ
สวัสดีครับ
เกมเรียกได้ว่า super big match แห่งฤดูกาลนี้เลย นะครับ
คือ ผมมองว่า เกมลิเวอร์พูลนัดชิงกับเชลซีมันยังไม่ขนาดนี้เลย
<laughs>
คือถ้าพูดจริงๆคือแบบลิเวอร์พูลเชลซีมันก็มีการแบบผัดกันแล้วผลัดกันรับใช่ไหมแต่แบบมันไม่ได้แบบคือพูดง่ายๆคือเกมเชลซีครับผมมองอย่างนี้คุณพามว่า เกมมันจบไปตั้งแต่90นาทีแหละ
อืม
ก็คือรูปเกมมันจบไปแล้ว พูดอย่างนั้นดีกว่าคือแบบ ต่อนาทีไปมันก็คนที่ชนะคือคนที่มันได้เขาเรียกว่าแบบ หาจุดอ่อนของฝ่ายตรงข้ามเจอแล้วแบบฝ่ายตรงข้ามพลาดอะไรเงี้ย แต่เกมนี้ ผมพูดเลยว่ามันเป็นการประชันของสองกุนซือที่ฉลาดที่สุดในโลกจริง
ใช่
2-2 ถือเป็นผลที่แฟร์แล้ว
คาดการณ์ไปแล้วด้วย
ใช่แฟร์แล้วสำหรับทั้งสองฝ่ายคือมันแฟร์มากแล้ว
ใช่
นั้นเรามาเริ่มต้นเลยดีกว่าคุณพามก็ ต้นเกมนะฮะก็ฝั่งแมนซิตี้ก็จะมีการโยนพลุลงมาด้วยเนาะใช่ไหมคุณพาม
ใช่ใช่ ผู้สีฟ้า
ก็ที่ผมดูนะก็คือช่วงแรกเนี่ยนาทีแรกเนี่ยลิเวอร์พูลก็ ครองเกม เสร็จปุ๊บก็ โดนตัดสวนเกมแล้วเดบอยยิงปุ้งเดียวเข้าไปก็เรียบร้อย 1-0 ก็เกมกลับเป็นของแมนซิตี้สักแป๊บหนึ่งสักพักเลยล่ะ
อืม ใช่
แล้วก็ลิเวอร์พูลมาตามตีเสมอ 1-1 ได้จากดิโอโก้โชต้า
ครับ
โดยเป็นเทรนท์ที่เปิดเข้ามาแล้วก็โจต้า ยิงปุ้งเข้าไปสวยเหมือนกันนะแต่ว่าโชต้าเนี่ยผมว่าวันนี้ห่วยแตกสิงเข่งมาก
ครับ อืม
คือโชต้ากับสเตอร์ลิงนี่พอกันเลยคือไม่ค่อยมีบทบาทในเกมแต่โจต้าเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเขาคือผมชอบเขานะเดี๋ยว ผมชอบเขาแต่ผมแค่ไม่ชอบที่เขายังเล่นคู่กับอีก2ตัวได้ไม่ดีเลย
อืม อืม
เล่นได้ไม่ดีเลยอ่ะแบบมันยังไม่ได้เข้าขากันเลยอ่ะ ซึ่งก็ต้องใช้เวลาเพิ่มนะครับ
ครับ
แล้วก็ซาร่าเงียบกริบ ไม่มีโอกาสเลยด้วยซ้ำมั้งใช่ไหมไม่มีเลยล่ะ
ไม่แผงลิ้นเหมือนที่แอนฟิลด์เลย
คือโจไม่ใช่ ซาร่าเขาเงียบมาเป็นเดือนแล้วนะตั้งแต่กลับจากแพ้แอฟริกันคัพ
ช่วงหลังก็ไปแผ่ว
ไม่เงียบกริบเลยคือ มันเงียบเป็นเดือนแล้ว
ใช่ใช่
ส่วนมาเน่ก็คงที่คงวาครับก็คือ อยู่ในฟอร์มมาตรฐานที่โอเค ไม่ได้แบบว่า perfect นะแต่โอเคมาเน่โอเค โอเคกว่าก่อนที่จะไปแอฟริกันคัพเนชั่นเหมือนกลับมาแล้วมีกำลังใจไม่รู้ ประมาณนั้นนะส่วนโอ้โหฝั่งของแมนซิตี้นี่ตัวเด่นเยอะ กาเซโลวันนี้ไม่ค่อยดีแต่ว่าฝั่งขวาวอลเกอร์นี่โอเคเลย แล้วก็เดอะบรอย กาเบรียลเคซุสนี่ดีนะฮะกาเบรียลเคซุส
ครับ
แล้วก็เบนาโด ส่วนนี้โอเคผมว่าโอเคหมด นะครับประมาณนั้น
แล้ว อ่าตัวสำรอง ลิเวอร์พูลดีอาร์ต
หลุยส์ดีอาร์ตลงมาสร้างความแตกต่างได้นิดหน่อยคืออาจจะเวลาน้อยไปด้วยนะครับแต่ว่า ก็ดีกว่าโจต้า
ได้สดมากกว่า ได้ลูกสด
ใช่ ผมว่าส่วนมันก็เชื่อมดีกว่าโจต้าอยู่ดี แล้วก็เกอิต้ามาไม่ค่อยทำอะไรเพราะว่าเวลาน้อย
น้อยมากลงมา
ฟูมิโน่เหมือนเดิมฮะผมเห็นสังเกตมานานแล้วคือตั้งแต่เขาฟอร์มตกลงไปแม่งตกหนักเลยทีนี้ ทำอะไรไม่ได้เลยไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรทั้งนั้นอ่ะ แล้ว
ใช่
มีลูกลงมาปุ๊บแม่งเสียบอลด้วยดีที่ไปดักไว้ได้ ไม่ก็เก็บทิปหายนะเพราะว่าแมนซีนี่พูดเลยว่าเขาได้บอลป๊าบนี่แม่ง
ครับ
แป๊บเดียวแม่งถึงหน้าปากประตูแล้ว
แล้วมองไงครับต่อไปนี้เกมอีกประมาณกี่นัดนะ7หรือ6นัด
7 นัด7 นัด
7นัด คิดว่า
ผมว่าพลิกได้เสมอเพราะว่าอย่างแรกเลยเนี่ยแมนซีไม่มีพลาดกับทีมใหญ่เราสังเกตได้นะครับแบบโอกาสพลาดน้อยมากอย่างมากคุณเสมอ
มันไม่ได้ไหม
ยูเอสเปอร์นะ แต่กับทีมเล็ก หรือทีมเล็กนี่ก็ไม่พลาดกินเรียบเหมือนกัน แต่กลางตารางเนี่ยซึ่ง แมนซีจะ กลางสัปดาห์แมนซีจะไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกใช่ไหมฮะกับใครนั่นลืมอ๋อแอตเลติโก
อ๋อแอตมาดริด
ใช่ลิเวอร์พูลก็ไปเล่นเหมือนกันกับเบนฟิก้าซึ่ง
ใช่
ลิเวอร์พูล
เบากว่า
งานง่ายกว่าเพราะว่าชนะมา
ใช่ นำมาด้วยนำเยอะ
3-1 ใช่แต่ว่าแมนซีก็ 50-50 แอตเลติโกทำอะไรก็ได้นะ
ครับ
ก็ เจออีกทีวันศุกร์วันเสาร์ใช่ไหมคุณพามันเอฟเอครับเจออีกครั้งหนึ่งแมนซีกับลิเวอร์พูลก็
นะ
<laughs> น่าดูนะฮะเพราะว่าอันนี้เสมอมีเตียจุดโทษแหละนะ
ใช่
น่าดูว่าใครชนะ ก็ อีก7นัดเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยผมว่าเป๊ปชอบทำ คะแนนหล่นกับทีมกลางตาราง
อาจจะไม่แพ้นะแต่ว่าไม่ได้3แต้ม
เสมออ่ะใช่ ผมขอหายหน้าไปแป๊บนึงนะฮะผมจะไปดู ตารางนิดนึงว่าแบบแมนซีเจอใครนะ
ได้ครับ ผมก็ไม่ได้ดูตารางมาเหมือนกัน
แมนซีนะเขาจะเจอวูฟนะมีวูฟมีไบรตันวัตฟอร์ดลีดนิวคาสเซิลเวสต์แฮมแล้วก็แอสตันวิลล่า
เออลิเวอร์พูลมีแรงเดือดด้วยนี่
ใช่ใช่มีแรงเดือด คือผมมองว่าถ้าแมนซีจะหลุด
ลืมไปเลย
แมนซีจะหลุดเกมกับ มีแค่ เอาไม่5เกมเลยที่จะหลุด เกมแรกคือวูฟเพราะว่าแมนซีกับวูฟนี่เป็นของแสลงกันนะ แต่ว่าวูฟไม่มีอาดามาแล้วก็ไม่รู้เป็นไงต่อไปนะฮะแต่ก็ปกติเป็นของแสลงกัน ไบรตัน เล่นเกมรับเหนียวแน่นก็เป็นอีกหนึ่งเกมเป็นอีกหนึ่งทีมที่เป๊ปไม่ค่อยชอบเล่นด้วย นิวคาสเซิลช่วงนี้มาแรงเราต้องยอมรับว่าคนนี้มาแรง
ใช่ ดีดี
เวสต์แฮมระดับ4ก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่สุดแล้วที่จะเจอกัน
ใช่
แล้วแอสตันวิลล่าก็สตีเวนเจอร์ราร์ดเนี่ยเขาน่าจะช่วยอะไรให้ลิเวอร์พูลได้บ้างแหละ
คาดหวังเลย
ใช่แล้วก็ไปดูลิเวอร์พูลนะฮะ ลิเวอร์พูลเนี่ยจะเจอแมนยูเอเวอร์ตัน นิวคาสเซิล
อ๋อไม่อยู่ต่อไปเลยเหรอ
ไม่ใช่ต่อไปคือ อ้าวใช่ถ้าเกิดว่านัดต่อไปคือแมนยูเลยใช่พรีเมียร์ลีกนัดต่อไป
อ๋อในพรีเมียร์ลีก
แมนยูเอเวอร์ตันนิวคาสเซิลสเปอร์แอสตันวิลล่าเซาท์ วูฟ นะฮะ ประมาณนี้ที่จะต้องเจอนะครับ
โหถ้า ชื่อทีมนี่ลิเวอร์พูลดูจะเจอใหญ่กว่านะ
หนักอ่ะ
ใหญ่กว่า
คือเนี่ยถ้าดูเนี่ยโอกาสที่จะพลาดได้เนี่ยมี แมนยูซึ่งก็ผมว่าไม่พลาดหรอกเพราะว่าช่วงนี้มันอยู่กลางเหลือเกิน
ผมว่า เนี่ยเอาคุณผู้ชมครับผมบอกนะนี่ในฐานะแฟนแมนยูนะครับเผื่อใครไม่รู้ผมอะแฟนแมนยูเลยนะผมบอกเลยว่าลิเวอร์พูลไม่น่าพลาด3 แต้ม
ที่จะพลาดอ่ะผมว่ามีสเปอร์ นั่นแหละ
ไอ้สเปอร์โหดีนะ
สเปอร์ขึ้นขึ้นลงลงช่วงนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน
แต่สเปอร์เขาชนะที่เขาชนะเยอะ
ใช่คือถ้าไอ้สเปอร์อ่ะถ้าเกมมันชนะเนี่ยมันจะชนะตั้งแต่ต้นเกมแหละ
ใช่ใช่
แต่เกมไหนจะแพ้มันก็แพ้ต้นเกมเหมือนกัน
ครับ
ลิเวอร์พูลเป็นรองแมนซีเยอะนะฮะพูดตรงถึงแทนตาม1แต้มด้วยแล้วก็นัดที่เหลือแมนซีมันเขาง่ายอ่ะคือพูดตามตรงว่าแมนซีมีโอกาสเก็บหมด
อืม ใช่ แล้วที่ดูได้เปรียบกว่าเอาง่าย
ใช่ก็ ผมว่าถ้าไม่ได้แชมป์เด็กลิเวอร์พูลก็อาจจะเสียดายแต่ก็คงไม่ได้ขนาดนั้นนะเพราะว่าได้แชมป์ลีกคัพไปแล้วใช่ไหม แล้วสมมุติถ้าเกิด พรีเมียร์ลีกพลาดแต่ไปได้แชมเปี้ยนลีกกับเอฟเอคัพเพิ่มมาก็มันก็โอเคอ่ะ
จะโอเค
คือ ด้วยความที่มันลุ้นหมดทั้ง4แชมป์เนี่ยผมอยากจะเอาจริงคือไม่มีใครหวังให้มันครบ4แชมป์หรอก ให้มันได้สัก2แชมป์3แชมป์นี่ก็2แชมป์นี่โอเคละคือถ้าเกิดแชมป์เดียวเนี่ยก็น้อยไป
ใช่
2แชมป์กำลังดี3แชมป์คือโอเค4แชมป์มันยากฮะมันยาก
ครับ
ไปลุ้นแชมเปี้ยนลีกดีกว่า
แล้วก็ประมาณนี้ก็ มองว่าก็ไม่ได้หมดอ่ะใช่ไหมครับหมด
7นัดอะไรเกิดขึ้นได้คือแค่แมนซีเสมอนัดหนึ่งมันก็เกิดขึ้นได้
ได้แล้ว ใช่
สุดท้ายถ้าเป็นซิปมันไม่ตายเสมอแอสตันวิลล่าของเจอร์ราร์ดแล้วผู้ชนะขึ้นมาแบบรวดก็เป็นไปได้อีกอะใช่ไหม
ใช่
มันอะไรอย่างเกิดขึ้นได้เพราะว่าอาจอย่างที่ผมบอกคือทีมของ เราลองไปดู วูฟเนี่ยก็ฟอร์มดีแต่ลองดูไบรตันนะไบรตันนี่ช่วงหนึ่งฟอร์มดีแต่ว่าช่วงนี้ไม่รู้เป็นไงบ้าง
เพิ่งชนะอาร์เซนอลมานะ
น่ะ ชนะอาร์เซนอลเสมอนอริชแพ้ท็อตแนมแพ้ลิเวอร์พูลแพ้โอ้โหคุณบามแพ้บาร์เลยว่ะ
แค่ว่ารัวมาชนะอาร์เซนอลเลย
ใช่ ก็ไม่แน่อีกนะ
ใช่
เรียกว่าก็ไม่แน่อีกเพราะมันคือไบรตันนะฮะเพราะว่า เอาแล้วถ้าเกิดเราพูดตามตรงดูตารางคะแนนตอนนี้นะ ลิเวอร์พูลตามหลังแมนซิตี้อยู่1แต้ม แข่งไป31นัดไบรตันเนี่ยมันอยู่ที่11ตรงตาราง ต้องเรียกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้คุณพาม มีเวสต์แฮมอีกเวสต์แฮมก็ไม่ใช่ทีมขี้ๆนะ
ครับ ใช่ แต่ต้องแพ้เป็นฟอร์ดนะ
พากันได้แต่แบบ ผมว่าไม่ขี้อ่ะผมว่าไม่ใช่งานง่ายของคู่
ก็ไม่ง่ายง่ายง่าย
ไม่ง่ายของคู่คือถ้าวันนี้มีใครชนะมันจะง่ายเลยผมมันจะห่างกันแต่ที่ผู้ชนะเหมือนห่าง2แต้มแมนซีชนะห่าง4แต้มมันจะแบบโอเคอ่ะมีพื้นที่ว่างแต่
ใช่ ใช่ แค่จะ
ถ้าตอนที่เราพูดว่ายาก ระเบิดปุ๊บแม่งยากก็ลุ้นต่อไป
ใช่ครับ
ลุ้นต่อไปตอนนั้นเพราะว่าอย่าลืมว่า นั่นแหละคือแมนซีอ่ะถ้าเจอทีมใหญ่มันไม่พลาดหรอก อย่างที่แพ้สเปอร์มาก็บังเอิญจริงๆอ่ะนาทีสุดท้ายอ่ะมีก็เสมอ
ใช่
แต่พอมีทีมดังตามปั๊บแม่งชอบผ่านมันเป็นหาอะไรกัน
ครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวไว้ถ้าแบบช่วงโค้งสุดท้ายของสุดท้ายจริงก็อาจจะมาคุยกันอีกนะครับ
ได้ครับ
สำหรับ การแชมป์พรีเมียร์ลีกนะก็ยังเป็นไปได้ทั้งสองทีมอยู่นะครับ
ครับ
ส่วนในยุคผมก็ไม่ต้องพูด ก็ไม่ต้องมีอะไรวิเคราะห์แล้วต่อไปนี้ก็มาพูดถ้าจะมาพูดถึงก็มาพูดถึง ลิเวอร์พูลดีกว่าเพราะว่าแมนยูผมน่าจะหมดแล้วแหละไม่มีอะไรแล้วฤดูกาลนี้
ก็ว่าไปก็ว่าไป
นะครับก็ผมเอาจริงเอาบอลเอายูโรป้าหรือไอคอนเฟอเรนซ์น่ะ
ตอนประเด็นวันที่6ไม่ใช่เหรอ
แค่นั้น ก็ไม่รู้จะได้ป่ะนะครับตอนนี้อยู่ที่7
เอ้ยที่7แต่ตามหลังเวสต์แฮม เวสต์แฮมแข่งมากกว่า1นัดคะแนนเท่ากัน
เอายูโรป้าให้ได้กัน
คือจริงๆถ้าไปคอนเฟอเรนซ์เนี่ยมันน่าอายนะผมว่า
นะ ใช่แต่ก็ ยังโอเคอ่ะก็ยัง แต่ผมว่า
แต่ถ้าดูจากตารางคะแนนตอนนี้เนี่ยคือที่5เนี่ยคืออาร์เซนอลซึ่งแข่งน้อยกว่า1นัด <laughs> มีคะแนนมากกว่า3แต้ม คือแมนยูอ่ะไม่ควรพลาดแพ้เอเวอร์ตันอ่ะเราพูดตรงๆ
ใช่ ใช่ ควรจะชนะด้วยซ้ำ
คือแพ้ไปแล้วแบบ คือช่วงนี้ฟอร์มอย่างเหี้ยเลยแบบไม่รู้เป็นไรทั้งทีมแม่งแย่กว่าตอนสมัยโซชา
ใช่แย่กว่าจริงๆครับ
คือโซชาผมมั่นใจว่าถ้าเจอแมนซีเนี่ยควรชนะ
แล้วแบบ ใจไม่สู้ด้วยใจแบบว่าไม่เอากันแล้วอ่ะเหมือนไม่เอากันแล้วเหมือนอยากให้มันจบๆไปฤดูกาลนี้
เต็งอยากให้โรนัลไอ้โรนัลโดได้สักแชมป์ แต่มันไม่มีไงมันหมดแล้ว
เละละ เละ
ก็
ก็ว่ากันใหม่ครับก็ฤดูกาลหน้าโค้ชใหม่
โรนัลโดก็ไอ้รุ่นแชมป์ไทยครับแล้วกันนะที่จะมาแข่ง
ก็นั่นแหละครับแมนยูก็เอายูโรป้าให้ได้พอก็คิดในแง่ดีนะก็โรนัลโด ยังไม่เคยได้แชมป์ยูโรป้า
ก็ประมาณนั้นครับ
ประมาณนี้ครับก็ถ้าเป็นกดไลค์ก็ใช้ครับ subscribe กับช่อง The Funny ด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาคุยกันอย่างนี้เรื่อยๆนะครับสำหรับเกมฟุตบอลนะครับ
ครับผม
ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมติดตามให้กับช่อง Funny แล้วก็เพจ ทั้ง เพจ Funny แล้วก็ซ็อกเกอร์การแพทเพจของผมนะครับแปะลิงก์ให้ใต้คลิปและก็ใต้คอมเมนต์นะครับก็ตรงนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ